เอ้ยพี่น้องโอ้ยเราจะไปแต่ให้กูหนีปีกันกูหนีปีปีอีปีอีปีโอ้โหมันหนีไปไว้แล้วมันหนักมันหนักโอ้ยเราสมัยกันเลยพี่น้องเอ้ยอันอีหยังนี่เดี๋ยวสิเห็นเบิ่ง โอ้พี่น้องเอ้ยเปิดพบพบโอ้น้ำยาขนมเส้นเออพี่น้อง <laughs> น้ำยาขนมเส้นพี่น้องเต็มหม้อเลยได้สิบอกให้เออโอ้พี่น้องเอ้ยน้ำยาขนมเส้น น้ำยาขนมเส้นโอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมันเลิศโอ้แดงจึงครึงอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ เลิศสมันแต่เลยพี่น้องโอ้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 เดี๋ยวท้ายพวกเจ้าเบิ่งแป๊บหนึ่งเห็นปะ น้ำยาขนมเส้นอันปลาดุก ปลาดุกเราใส่ไตไก่ไหมจ้ะเห็นบ่ไตไก่ ปุ่นน่ะละครั้งการันตีแล้วโอ้ยมาบัดทีนี้พี่น้องพี่น้องมากินน้ำกันปุ่นน่ะเบิ่งเอาเบิ่งเอา มาแล้วโอ้เดี๋ยวสมันแต่เลยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวขนมเส้นมาที่นี่ขนมเส้นขนมเส้น ขนมเส้น ขนมเส้นยี่ห้อยายชมพู่ขี้มูกกึดนี่แหละปุ่นน่ะ มันเส้นเหนียวนุ่มพี่น้องโอ้ยเส้นเหนียวนุ่มเส้นงามค่ะ ปุ่นน่ะปุ่นน่ะเบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งไกลๆเส้นไหมใส่หมดเลยสองห่อได้นี่ กินแบบเป็นกิโลเลยพี่น้องเลยปุ่นน่ะ โอ้ เอาปลานี่แหละปุ่นน่ะปุ่นน่ะ เส้นไหมโอ้เส้นมันเหนียวนุ่มงามค่ะ ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะ เส้นมันบ่ขาดเลยพี่น้องเอ้ยปุ่นน่ะเอาไว้นี่สิเนาะ มันเลิศบัดทีนี้ปุ่นน่ะเกลี้ยงตับเลยพี่น้องเอ้ยบ่ให้เหลือจากเส้นปุ่นน่ะ เบิ่งเอา เต็มถ้วยเลยพี่น้องบัดสิเอาน้ำมันใส่เลยบัดนี้น้ำขนมเส้นใส่ โอ้ยขยับมาไกลๆก่อนโอ้ขยับมาใกล้ๆก่อนมองเห็นชัดบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย ตักใส่ได้เนาะ ว่าสิเอาต้มตีนไก่ใส่น้ำลืม ลืมไปเฮ็ดสุกแล้วอ้าวลืมมาตีนไก่ ลืมมาตีนไก่พี่น้องเออกินมันเนาะมื้อรุ่นค่อยกินเนาะ มื้อรุ่นค่อยกินตีนไก่มื้อนี้กินไตไก่ไปก่อนขนมจีนไตไก่น่ะเคยกินบ่พอแก้วอ่ะบ่เคยกับเฮ็ดซะเด้อไปเฮ็ดแบบอันน้ำยาปลาดุกได้นี่ใส่ปลาดุกกัน4โต ปลาดุกอ่ะใส่ปลาดุก4โตมันข้นไง อู้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ แบบเป็นสิได้สระป่าสระน้ำ มาผู้ใดอยู่ใกล้ๆบ้านนี้จะปุ้ยมากินน้ำกัน อีหลีดิ เต็มหม้อพี่น้องเอ้ย อันใบบักกูดก็บ่ต้องได้ซื้อใบบักกูด เต็มต้นอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเอานี่ไปเก็บแป๊บหนึ่งบ่ได้ไปเก็บหรอกเอาเลื่อนไว้ข้างๆเวลาแบบบ้านคันสดน้ำมันบกแล้วตักน้ำมาใส่มันจะไก่ดีไหมพุ่นผัก อากาศร้อนค่ะเลย ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยสิไปกินข้างนอกบ่ไปหรอกมันร้อนค่ะพี่น้องเอ้ย กินอยู่ในเฮียนนี่แหละแฟนถามว่ากินแต่อยู่ที่เดิมเอากันว่าอีกแล้ว ก็ว่าเป็นหยังกินอยู่เฮียนแต่ของกินไปโลดกินอยู่ที่เดิมแบบไปข้างนอกกันอากาศมันร้อนมันก็หลายพี่น้องเอ้ย นมมาที่นี่ชีดโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คน ให้กำลังแล้วหิวข้าว ดื่มนมเยอะๆ กระดาษทิชชู่ไปใส่ละตัวอยู่นี่ นี่ กระดาษทิชชู่ไปเช็ดปากเช็ดข้าง ผ้าที่ใส่ละเดี๋ยวแป๊บนึงมาแล้วมาแล้ว <laughs> ผ้าขาดจงปองแจงแปงตามหายายชมพู่ตั้งแต่เดือน 3 แล้วใช่ไหมแต่ไหม มาซื้อลอตเตอรี่กับยายชมพู่เนี่ยมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ มื้อนี้วันที่12วันที่12มาซื้อลอตเตอรี่กับยายชมพู่จ้ามาซื้อลอตเตอรี่มาซื้อลอตเตอรี่พระโอ้พี่น้องเอ้ย มาท่านได้ใส่โอ้สีไหม สีเท่าไหร่เลยเด้พระพระมาท่านได้ใส่ผักเลยเต็มถ้วยแล้ว ไม่ไกล ไม่เห็นชัดปะ สีทนได้โอ้พี่น้องเอ้ยแดงจึงคึงอู้เป็นตะเพชรแต่พี่อาย <laughs> ขอชิมกันมาท่านได้ชิมได้นี่ อีหลีมาท่านได้ชิมน้ำเลยลืมชิม พี่น้อง โอ้ไม่ตายไม่ตาย มันละแซ่บ ผักใส่บัตรทีนี่คุณนะโอ้ ผักใส่เลย ผักใส่เลยนะเธอ เพียผักเอาไปกลับเอาไปกลับเอากลับนี่เนี่ยมันต้องมีพวกเจ้าต้องดีจับมันจัดเนาะมันไหลดีผักมันเลิศสมันแตงสมันนี่เดี๋ยวขอค้นอันนี้ก่อน โอ้ ใส่ผักเราก็ค้นนะจ๊ะเนาะกินกับถั่วลันเตาไม่หอถั่วลันเตา ถั่วลันเตาก็มีนะเธอ มาซื้อลอตเตอรี่พี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ยันผู้ขายลอตเตอรี่มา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  มามามาโซยกันโซยกันมาสิมามาโซยกันโซยกันขอคนก่อนคนไปคนมาแบบว่าความร้อนมันก็สิค่อยๆหายไปมันก็สิกินง่าย ออกมาโซยออกมาโซย มาโซย ขนมจีนน้ำยาปลาดุกกับยายชมพู่ใส่ไตไก่ด้วย <laughs> เราจะไปตอนนี้ก็ อ้าวไปหน่อยมันแซ่บแซ่บดีโลนี่ยังสูบเสร็จมาท่านไหนมันห่อนอยู่ ผัก เดี๋ยวก็กินข้าวก่อน มันเสร็จมันคือเลย เรื่องคำถาม เขียนข้อความหายายใช่ยายพูดตัวจริงไหมเนี่ยเอา ส่งข้อความมาหายายชมพู่กับยายพูดอะไรจ้ะ หน่อยแซ่บ ถ้าหนูซื้อลอตเตอรี่กับยายน่ะ ยายจะโกงหนูไหมบอ โกงมาเป็นโกงคนมาเป็นพี่น้องเอ้ย ท่านถือกระจายเงินเลย โกงมาเป็น ก็จะทำความทำแม่มากไม่เคยโกงไป ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานไปหน่อยนี่เลย ปักพริกยังเป็นหน่วยอยู่ แต่ปักพริกนับก็ถ่วนโอ้ไม่ใจ มันอยากเล่นน้ำอากาศมันร้อนไง อากาศมันร้อนมันอยากแบบอาบน้ำแร่แช่น้ำนม <laughs> ข้อกระห้องอย่างนี้มาออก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  สักทวัน กินถั่วแปบหน่อย ถั่วลันเตาไงต้องกินสุกนะยายอย่าไปกินดิบ มันเป็นแบบว่า ดิบอ่ะมันเป็นเชื้อโรคมันมี สารพิษ มันไม่ปลอดภัยท่าน พี่ว่ายังฟังไว้เด้อ เบาก็เบา พักสมือนี่นะ เขาก็เห็นคนปลูกเขาบอกว่ามีสารพิษหรือว่ามีเนาะ กินไปหมด แม่จ๋า มันก็อยากเล่นน้ำดีเลย กินไปเลยพี่น้องผักดิบผักสด ผักต้มผักบะสุก มันแซ่บกินไปเลย เนาะ ผักสุดแน่สุดยางเหรอ ก็สิบ้างมาใส่ดี ขันเขาซื้อมันกินอ่ะ เขาบอกหูหรอกว่ามัน ปลอดสารพิษหรือไม่ปลอดนะเพราะเขาไปเห็นเขาปลูกเขาไปเห็นเขาใส่ มางามงาม พี่ไปเลยพี่น้องไหม เอามือตายมันตายเองดอก นี่จ้ะ มัวไปย่ามตายมันไม่ได้กินหรอก แม่มันหลด บ้าพี่น้อง ตั้งแต่เหล้าแต่เบียร์ จักหมู่เพิ่นใส่สารอีหยังแน่เนาะ อิหยังกิน กินแล้วเมาว่าซั่น บู๊ย เลยสมัยกันเลย จักว่าเพิ่นใส่อีหยังให้มันเมา ยังพากันกินอยู่ เนาะ กินไปโลด คือผักนี่เห็นบ่ กินแล้วบ่เมา กินแล้วแซ่บ มันแบบว่า ปลอดสารพิษหรือบ่ปลอด หรือแบบว่า จั่งใดก็ซ่างมันเถอะเนาะ เพราะว่าคันเฮาบ่กินเฮาก็บ่ได้กิน <laughs> ตอนมีชีวิตนะ อยากกินหยังกินไปโลด มันแซ่บ เราใช้เป็นงัวแบบถ้วย เลยใส่สมัคร เอาไปปัก มันก็ขึ้น หรือ มันคือได้ ผักปลอดสารพิษ <laughs> เนาะ ว่าเรื่องผักที่มันงามๆ สิ เพิ่นก็ใส่แบบ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยใส่ยาแน่เนาะ เนาะ เพิ่นปลูกขายเนาะ บ่ เฮาเป็นผู้บริโภคกะกินไปคือว่าล่ะ แซ่บ ลืมมาซื้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ชุดห้าใบ เหลืออยู่ห้าชุด มาเด้อ มาเร็วได้เร็ว มาช้าอด กรีดเส้นหนังงามๆ ของสัน ผู้ใดอยากสวยอยากใสอยากสิวฝ้าหาย มาซื้อครีมยายบูม ยายบูมขายครีม ไว้บอกว่ายายบูมขายครีม ครีมกับสิวกับฝ้า หน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจ๊ะโพะมา แซ่บเฮ็ดเองนะนี่ เต็มหม้อเลย น้ำยาป่า ไตไก่ จะป่าไตไก่ บ่ใส่ตีนหรอก มันว่ามันมีเด้ลืมเอาตีนมาต้ม ไปน้ำอันแล้วมันยันน้ำไม้สั่นไปน้ำยาขนมเส้นสุกแล้วเอ้า ลืมตีนไปโอ้กินไปมันไป คอกับห้องโอ้โอ้ เราเอามันแซ่บ ไก่ไก่ บ้า ไม่ได้ผักแซ่บผัก มันมีหนวดเลยเด็ดหนวดมันออก เด็ดหนวดเป็นชั่วโมง เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นไปต้ม น้ำยาขนมเส้นไป เด็ดหนวดนี้ไปพร้อม มันมีหนวดมันแบบ กินแล้วมันพันเนาะ มันพันกัน มันมีหนวดเลย มันเลิศ เนาะ แซ่บ จะสูบเสร็จแล้วบัดนี้ มันเสียงว่าไง มันโตนสะหรอบ่ กะมันห่อน อยู่ข้างนอกแล้วพ่อใหญ่ ลิปสติก ลิปสติกอย่างดีเลย บ่ออกสิสูบเส้นสิยังกันบ่ออกพี่น้องเอ้ยจูบผัวแบบจูบแบบบางชนิดที่มาราธอนลิปสติกกันยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย แซ่บ เผ็ด ทั้งแซ่บ ต้องซีม แซ่บ เผ็ด กินนม กินนมแก้เผ็ดไง มันเลิศมันแต่งไง นมนั่น นี่ นมเดลี่ฟาร์ม <laughs> เดลี่ฟาร์ม <laughs> นมเข้มข้น นมอร่อย นมออสเตรเลีย ออสเตรเลียได้อยู่เมืองไทยบ่มีได้นมอันนี้ อร่อย มันแซ่บ เลือกสมกัน อันนี้เป็น อันนี้เป็นอย่างไร มิ้นท์ไหม มิ้นท์ เออ อย่างนั้น ผักสะระแหน่ แซ่บ เลือกสมกัน ผ้าเช็ดมือเช็ดปากเลยที่พูด มันเลิศ จะพอจะแม่ นี่วันเสาร์ ต้องใจไปเที่ยว ไปเที่ยวบนอันนี้ก่อน เป็นอย่างนั้น เอาอย่างนั้น ควีนแลนด์ เที่ยวควีนแลนด์ 3 มื้อ กลับมาวันอังคาร นี่วันเสาร์ เลิศ ยังไม่ได้ต้นน้ำ กินนั่นไปอันเล่นน้ำคนไง ได้ยินเสียงปะ อากาศมันฮ้อนไง ฮ้อนนี่เด้ นี่มันเสาร์วันที่เท่าไหร่ 12 บ่ เลิศ สมัยกันเลย คุณยัง เล่นน้ำคนเดียว แซ่บเนาะ มันหวาน มันบ่เหม็นเขียวเลย มันแซ่บ มันกรอบ